สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Free Fire ตอนที่ ห้าสิบสอง นะคะ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin ปืน เอ เค Water Balloon นะครับ เย้วู้ฮู้ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็จะมารีวิวนะครับ โอ้โห เป็นปืน เอ เค คลิปที่แล้วนะครับ เรารีวิวปืนนี้ไป วันนี้เราก็จะมารีวิวปืนนี้นะคะ เป็นปืนเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะมีฟองน้ำอยู่นะครับ ส่วนก็จะกอบก็สีก็จะประกอบไปด้วยสีเหลืองกับสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับ ส่วน ส่วน ส่วนเอ่ม ตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีรูปหัวใจอยู่นะครับ แล้วก็มีปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ เป็นปืนสีเทานะครับ แต่เอฟเฟกต์เนี่ยเป็นสีชมพูนะครับ สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือทั้งสองปืนมันสามารถแสดงในล็อบบี้นะคะ แต่ผมขอเลือกเป็น เอ เค แห่งความรักกันแล้วกัน นี่นะครับท่านผู้ชมที่จะแสดงในล็อบบี้เพราะมันสดใสสวยงามกว่า โอ้โห สวยงามมาก แต่ประเด็นก็คือได้แค่ชั่วคราว นี่นะครับท่านผู้ชมค่าสถานะปืนนะครับ damage damage หนึ่งนะครับ ระยะลบหนึ่งนะครับ magazine บวกสองนะครับ อันนี้ปืน เอ เค นะครับ อันนี้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง damage ขึ้นนะครับ ความเร็ว reload ลดหนึ่ง ความแม่นยำเพิ่มสองนะคะ เพิ่มสองนะครับ มาไม่รอช้าครับ เราก็จะไปลองปืนพวกนี้สองกระบอกไปในสวนฟรีสไตล์ไปลุยกันเลยวู้ฮู้ วันนี้นะครับเราก็เอาคู่หูโอริโอลูกเราไปด้วย ผมตั้งชื่อหมีแพนด้าว่าโอริโออีกไม่นานผมก็จะเปลี่ยนว่า ไอ้ดำ โอเค ตอนเข้าเกมมาแล้วเนี่ยเราก็ได้ปืน เอ เค มาแล้วนะคะทำไม ก็เพราะมันสามารถแสดงล็อบบี้พอเข้าเกมมาแล้วก็จะได้ ปืน เอ เค เข้าเกมเลยเนาะ เดี๋ยวเราขอเลือกก่อน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะ นี่นะคะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นธีมสีชมพูเลยอะมาลองปืนกัน ไหนดูดิ ต้องถามว่าปืน เอ็ม สี่ เอ แม่นยำบวกสอง ขอเปลี่ยน scope แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม เปลี่ยน scope แป๊บนึงขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเคเปลี่ยน scope เรียบร้อย ผมในถนัด scope คูณสี่ทำให้ คนหลัง เอ้ย ท่านผู้ชมผมตายได้ไงอ่ะ ใส่ไว้เรียบร้อยโอ้ย มีคนจะยิงเรา ครับขออนุญาตไอ้วอ ที่ มีคนกำลังเลยมีคน ได้ยิน โว้ โอ้ตายได้ยังไง เฮ้ย ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด มันใช้ระยะใกล้ มันไม่แรงนะ เอ็กซ์ เค แรงกว่าอีกระยะใกล้อะ ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้ว เราขออนุญาตไปเก็บไอวอลที่บ้านสูง โอ้ยกำลังเก็บไอวอลเลย โอ้โห แล้วอยู่ โอ้ยเกือบตายแล้วเหลือห้าสิบหก โอเคจัดการศัตรูเรียบร้อยแล้ว โอเค แตก มีคนหัวแตกไปคนนึง โอ้ หลังหน้า โอ้ไม่ใช่นะโอ้เจ็บ เฮ้ย คนนี้นะ โอ้ไม่ทันนะผู้ชม ไป มา อยู่ในห้องสมุด ตี โอ้ยบอกมาเลย อย่างแรงอะ เอ็ม หนึ่งแบบ มีคนห้องสมุด เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ที่ sniper จะ ขนาดนี้ แตก ท่านผู้ชมครับที่ค่ะที่ ทำไมผมไม่เติมเพราะว่าผมเพราะ รู้ไหมทำไมผมไม่เติมเข้ามารีวิวของท่านผู้ชม ก็เพราะว่าก็เพราะว่าผม เติมแค่หนึ่งครั้งท่านผู้ชมเข้าใจไหมว่าหนึ่งปี เข้าใจไหมท่านผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่าเราเติมมากไปมันก็ไอ้นี่ไง ก็เก็บเงินอนาคตเผื่อ พุธนะคะท่านผู้ชม แค่หนึ่งครั้งบางครั้งผมก็รีวิวของฟรีก่อน นี่ นี่คารวะศพในการย่อย่อย่อ ผมมีเงินมีเงินจากการขายของนะครับ ไปรับซื้อป๊อปคอร์นมาจากเพื่อนคนหนึ่งแล้วผมนะขายที่ห้องเรียนครับได้กำไรตอนนั้นนะตอนป สามท่านผู้ชม ผมเนี่ยต้องเก็บเงินเอาไว้อนาคตนะครับอนาคตจะได้ดี หนึ่งผมเติมแค่หนึ่งครั้งพอครับ ไม่ใช่ โอ้โหไม่ใช่ละ